วู้ดดี้-หนิง ปณิตาพร้อมใจโผล่คอมเมนต์ปิ่นเก็จมณีหลังขอเริ่มต้นใหม่ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากสำหรับข่าวลือ ปิ่นเก็จมณีเจ เจตรินเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้ว แต่ณ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าว ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานา จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุล ปิ่นเก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบ ชยาดาในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมปิ่นเก็จมณี ในขณะที่ทางด้านเจเจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกสงสัยหนักว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงๆตามข่าว และไม่เพียงเท่านั้นเพราะตอนนี้ทางด้านปิ่นเก็จมณีเจเจตริน ได้ unfollow อินสตาแกรมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านปิ่นเก็จมณีขอลืมอดีตและเริ่มต้นใหม่โดยทางด้านปิ่นเก็จมณี ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า Forget your past forgive yourself and begin again right now ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าลืมอดีตของคุณให้อภัยตัวเองและเริ่มต้นใหม่ทันที ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านวู้ดดี้-หนิง ปณิตาพร้อมใจโผล่คอมเมนต์ปิ่นเก็จมณีโดยทางด้านหนิงปณิตา ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปปรบมือและทางด้านวู้ดดี้ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจ